โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาพบกับช่องของผมครับ ช่องอาจารย์ Mac Engineering นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ Arduino ที่เป็นเวอร์ชัน ไอ ดี อี นะฮะซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดของทาง Arduino นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ขึ้นไปนะฮะ โดยเราให้ทำการนะฮะเข้าเว็บเบราว์เซอร์ของเราเลยนะฮะ แล้วก็ search ที่ช่อง ยู อาร์ แอล อยู่ช่องเว็บไซต์ก็จะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท arduino ดอท ซี ซี นะครับ ซึ่งเป็นเว็บหลักของทาง Arduino นะฮะ แล้วแล้วก็ไปที่แถบด้านบนนะฮะ ให้ไปที่คำว่าซอฟต์แวร์ตรงนี้นะครับผม คลิกเข้าไปทีนี้ นะฮะ ซอฟต์แวร์นะ ก็จะเป็นเวอร์ชัน Arduino อ่า ไอ ดี อี ตรงกลางนี้เลยนะ ก็จะเป็นเวอร์ชัน ไอ ดี อี สองจุดหนึ่ง สองจุดสองจุดหนึ่ง นะครับผมก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะฮะ ก็ตั้งแต่เวอร์ชันสอง ขึ้นไปนะ ก็จะเป็น Arduino เวอร์ชัน ไอ ดี อี นะเขาเรียกว่าเวอร์ชัน ไอ ดี อี นั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่ใช้ Windows นะ Windows ก็แนะนำเป็น ตัวแรกเลยนะ มาทางขวามือตรงนี้นะ Windows สิบ นะฮะ หกสิบสี่ บิตนะฮะ แล้วแต่นะ โอเค ทีนี้พอมาคลิกเข้าไปนะครับ ก็ได้หน้านี้นะฮะ ก็กดที่ just download นะฮะ ก็เพียงแค่ดาวน์โหลดเท่านั้นนะฮะ เราก็รอ ให้มันดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราก็ keep ด้วยบางเว็บเบราว์เซอร์มัน บล็อกนะ กด keep ก็เก็บไว้นั่นเองนะครับผมก็ให้ทำการนะคลิก ดับเบิลคลิกนะครับผมเพื่อทำการ run นะฮะ run เพื่อติดตั้งต่อไปนั่นเองนะครับ ผมก็คลิกที่ปุ่ม run โปรแกรมติดตั้งได้เลยนะครับ อ่ะ คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นก็กดอ่ายอมรับนะฮะยอมรับ agree อ่ะทีนี้ก็อันเป็นค่าเริ่มต้นก็แล้วกันนะฮะเป็น next ไปแล้วอ่าโปรแกรมที่มันจะติดตั้งนะ ก็แนะนำว่าให้ให้เป็นค่าเริ่มต้นก็แล้วกันนะ เวลาเรามาลง อ่าอะไรเพิ่มเติมนะ มันก็จะเป็นค่าที่มัน เข้ากันได้นั่นเองนะฮะ ให้เป็น ไดรฟ์ C Program Files Arduino IDE ตรงนี้นะ กด install เข้าไปเลยนะครับ โอเค เมื่อมันติดตั้งสำเร็จนะ ตอนนี้มันก็ถามว่าให้เรารันขึ้นมาเลยหรือเปล่าอ่ะ มาดูนะว่ามันจะติดตั้งสำเร็จได้ไหมนะครับผม กด finish เข้าไปเลยนะครับ ทีนี้มันก็จะรันโปรแกรมที่เป็นตัว Arduino IDE เวอร์ชัน สองจุดสองจุดหนึ่ง นะ ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะตอนนี้นะ โอเค อันนี้อาจจะเป็นโค้ดเก่าของผมเองนะฮะ ทีนี้ เดี๋ยว new sketch ขึ้นมาใหม่นะฮะ โอเค อ่า หน้าตาโปรแกรมเราก็จะประมาณนี้นะ ซึ่งน่าจะมันน่าเล่นมากตอนนี้นะ อ่า ทีนี้มันสามารถเปลี่ยนธีมอะไรได้ด้วยนะ เวอร์ชันใหม่ไปที่ไฟล์นะ ไปที่ไฟล์แล้วก็ preference นะ ตรง ตรงธีมตัวเนี้ย ธีม ธีมเป็นอะไรนะ เป็นสีขาว บางคนชอบสีขาวแบบอันนี้น่าจะเป็นค่า default ค่าเดิมของมันนะ หรือเป็น light แบบนี้นะ light light high dark ผมชอบสีดำนะ dark แบบนี้นะ เพราะว่ามันถนอมสายตาไปด้วยนะ เวลาจ้องนานๆ ทีนี้ก็ขนาดฟอนต์ตัวอักษรนะ เราก็ปรับได้เหมือนกันนะ สมมติต้องการ ยี่สิบสอง อะไรแบบนี้ ตัวอักษรก็จะไหลใหญ่เลยนะ ใหญ่เบิ่มเทิมเลยนะ ผมว่าผมใช้ ยี่สิบสี่ น่าจะโอเค อ่า สิบสี่ น่าจะโอเคสุดละ ลองดู สิบสี่ สิบสี่ นะ โอเค น่าจะพอดีสุดแล้วนะ ก็ไม่ยากกันเลยทีเดียวนะ สำหรับการติดตั้ง โปรแกรม Arduino ที่เป็นเวอร์ชัน ไอ ดี อี เวอร์ชันล่าสุดนะ ของทาง Arduino ตอนนี้นะฮะ มันก็จะมีอะไรที่น่าเขียนมากยิ่งขึ้นนะ มีฟังก์ชันเพิ่มเข้ามามากมายนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปนะ จะมาสอนวิธีการเขียนโปรแกรมกันต่อไปเรื่อยๆนะ ก็สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ ช่องอา JarnMax Engineering นะ ได้เปลี่ยนชื่อช่องจาก Arduino Project เป็น JarnMax Engineering ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้คลิปของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ